อุ้ย เปิ้ลกำลังขอหวยเลยค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกท่านนะคะ มาที่โตโยต้าสิงห์บุรีกันค่ะ จะพามาชมรถใหม่โตโยต้ายาริส เอทิฟนะคะ เดี๋ยวไปด้านบนกันค่ะว่าทั้งโตโยต้ายาริส เอทิฟของเรานะคะ มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ
Wow.
นี้นะคะเปิ้ลก็จะมารีวิวรถนะคะ เป็นรถเก๋งขนาดเล็กของโตโยต้าเรานั่นก็คือยาริส เอทิฟนั่นเอง ยาริส เอทิฟของเรานะคะมีด้วยกันสามเกรดรุ่นนะคะ คือเริ่มรุ่นเริ่มต้นเนาะอยู่ที่ Entry นะคะ ตัวกลางค่ะเป็นตัวสปอร์ตและก็ Sport Premium นะคะ ซึ่งวันนี้เปิ้ลจะมารีวิวนะคะ ตัว Sport Premium คือตัวนี้นี่เองนะคะ เรามาดูกันว่าตัว Sport Premium นะคะ มีอะไรพิเศษมั่งกับลูกค้านะคะ ด้านหน้าของเราก็ดูไฟนะคะ ไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อม light guiding แบบ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ เพิ่มความส่องสว่างในยามกลางคืนค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า ลายพิเศษเฉพาะรุ่นนะคะ ถัดมาจะเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหลังคาที่เป็นแหลบสีดำด้วยค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ด้านท้ายนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงท้ายเลยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ สามารถเปิดได้ง่ายด้วย แล้วก็สามารถบรรทุกของนะคะ ได้เยอะด้วยค่ะ กว้างมาก ดูภายในกันบ้างค่ะว่าได้อะไรบ้างนะคะ เริ่มจากนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ด้ายสีเทาค่ะ พวงมาลัยนะคะก็กุหนังด้วย มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงนะคะแล้วก็มีโหมดปรับโหมดอยู่ด้านนี้นะคะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่สามารถรองรับ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วย ส่วนด้านบนนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีกล้องบันทึกหน้านะคะ และกล้องบันทึกด้านท้ายด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าสำหรับสาวๆนะคะ ก็จะมีกระจกไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สามารถเปิดได้ด้วย เห็นไหมคะ สะดวกสบายสุดๆค่ะนอกจากนี้นะคะ โตโยต้านะคะ ก็ยังเน้นความปลอดภัยของลูกค้านะคะ อาทิเช่น ถุงลมนะคะ ตัวนี้จะมีถุงลมทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ คือด้านหน้าทั้งสองลูกนะคะ ตรงเบาะด้านข้างค่ะ ทั้งสองลูกค่ะ แล้วราวหลังคาตรงนี้นะคะ อีกสองลูกค่ะ ซ้ายขวาค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ ยังมีตรงขางอีกหนึ่งลูกด้วย อันนี้คือ โตโยต้าเน้นความปลอดภัยให้กับลูกค้าจริงๆค่ะ ตัวท็อปนะคะ ก็ยังเป็นระบบ push start ด้วยนะคะ สามารถกดปุ่มสตาร์ทนะคะ ได้อย่างมั่นใจค่ะ แถมยังไม่พอด้านข้างของเรานะคะ ยังกุหนังด้วยค่ะ ทั้งสี่ด้านเลย ด้านหลังของเรานะคะ จะเห็นได้ว่า ความกว้างนะคะ นั่งสบายมากค่ะ แล้วก็ยังมีช่องต่อนะคะ ยู เอส บี อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ทั้งสองช่อง เพื่อนๆนะคะ คนไหนสนใจจะมาดูรถของเรานะคะ ที่โชว์รูมก็สามารถเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อช่องทางทางด้านล่างได้เลยนะคะ ก็จะมี Facebook Toyota นะคะ ไลน์ Toyota นะคะ หรือสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ สาม หก หก เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ค่ะ หรือลูกค้าจะเข้ามาติดต่อเองโดยตรงนะคะ ของเราหาไม่ยากค่ะ ติดกับสายเอเชียค่ะขึ้นเหนือนะคะ สังเกตง่ายๆ คือติดกับไพบูลย์ไก่ย่างนั่นเองค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนนะคะ หรือว่าจะให้เปิ้ลรีวิวรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้คลิปนี้เลยนะคะ เปิ้ลก็จะพาไปดูรถรุ่นนั้นๆให้ค่ะ